ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้พูดคุยกันกับทางท่านอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
หน้าหนึ่งวันนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ออนไลน์อะไรหมอเกตคนเดียวเลยถามใครเหมาะสมที่สุดต้องถามท่านอดีตกกต.สมชัยว่ากกต.ใช้เงินมหาศาลมีทั้งกกต.จังหวัดกกต.อำเภอกกต.ตำบลกกต.หมู่บ้านไม่รู้แม่งจะมีหรือเปล่าใช้จ่ายเงินมหาศาลเลย
กกต.
ปีหนึ่งทำได้เคสเดียวเลยครับท่าน
คือต้องบอกว่าเคสของหมอเกตเนี่ยเป็นเคสที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการตีความเกี่ยวกับคุณสมบัติ นะฮะที่ใช้ในการโฆษณาหาเสียง ว่าเข้าข่ายการหลอกลวงให้เข้าใจผิดในคุณสมบัติหรือไม่นะครับซึ่งก็เป็น ใช้คำว่าเป็นเรื่องซึ่งง่ายที่สุดที่สามารถทำได้นะครับเพราะปกติแล้วการตรวจสอบคุณสมบัตินั้นเนี่ยไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับนะฮะ การที่บอกว่าเป็นศาสตราจารย์เนี่ยก็ซักกันเพียงแป๊บเดียวก็จะรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นทุกคนก็รู้อยู่นะครับแล้วก็การได้มาดังกล่าวเนี่ยก็ไปเป็นการที่ว่าส่งผลงานไปเทียบกับสถาบันอะไรก็ไม่รู้นะเป็นบริษัทรับจ้างแปลเอกสารนะครับเทียบวุฒิที่อยู่ในต่างประเทศแล้วมาใช้ อันนี้คนก็รู้อยู่ นะแต่กกต.เนี่ยใช้เวลาในการพิจารณาถึงประมาณสัก8เดือนนะครับ คือ8เดือนหรือเปล่าเนี่ยกรกฎานะฮะสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา นะฮะ9เดือน9เดือนในการพิจารณาแล้วหลังจาก9เดือนเสร็จแล้วนะครับกว่าที่จะเขียนคำวินิจฉัยเนี่ย อาจารย์เขาใช้เวลาเขียน3เดือนนะ
โอ้โห
ฮะ 13หน้านี่เขียน3เดือน
โอ
นะทั้งที่ทั้งหมดเนี่ยไอ้ช่วง8เดือน9เดือนที่เขาสอบสวนเนี่ยเขาก็ต้องมีรายละเอียดต่างๆที่มากพอสมควรแล้ว
้
ถ้าเป็นคนอื่นนะถ้าเป็นหน่วยงานอื่นหรือเป็นผู้สื่อข่าวเนี่ยผมว่าให้เวลา3วันก็ต้องเสร็จอะนะฮะ2วันก็เสร็จเดือนวันเดียวก็ยังเสร็จเลยไม่ต้องใช้เวลาถึง3เดือนขนาดนี้นะครับก็ถือว่าใช้เวลามากเกินไป นะครับ ถามว่าการใช้เวลามากดังกล่าวเนี่ยก่อให้เกิดผลเสียอย่างไร เสียทุกทาง สมมุตินะครับว่าผิดจริง ถ้าผิดจริงเนี่ยนะ ในกรณีของการที่เขาทำงานล้ำไปเรื่อยๆตั้งแต่วันที่วินิจฉัย30เมษายนเนี่ย พฤษภามิถุนากรกฎาล้ำไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ลงมติไม่รู้กี่เรื่อง ก็ทำงานในฐานะของสวไปอีกไม่รู้กี่เรื่องแทนที่จะให้คนใหม่เข้ามาใช่ไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลเสีย หรือในแง่ของเจ้าตัวเองเนี่ย ยิ่งตัดสินช้ายิ่งกว่าศาลจะวินิจฉัยตัดสินเนี่ยมันล้ำเข้าไปเป็นปีพอล้ำเข้าไปเป็นปีปั๊บเนี่ยปีกว่านะฮะ
ครับ
ถ้าผิดเนี่ยเป็นเรื่องนะ
อืม
ใช้หนี้กันหัวโตเลยนะฮะ
อืม
นะเพราะว่าเงินเดือนตั้งแต่เดือนแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนตัวเองนะเงินประจำตำแหน่ง เงินของตำแหน่งของ
ที่ปรึกษา
ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ
เออ เออ
นะครับผู้ช่วยสวทั้งหลาย8คนเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย เป็นแสนนะฮะ
ฮะ
ทั้งหมดเนี่ยตกเดือนละ200,000กว่า
อืม
นะครับเกือบ300,000เนี่ยนะ
อืม
ก็จะต้องใช้คืนกับทางหลวงนะฮะเอาถ้าเราตีง่ายๆเอาแบบ สักประมาณ 250,000เนี่ยนะฮะ10 เดือนก็2.5 ล้านละ
อืม
นะปีกว่าๆก็ประมาณเกือบ4 ล้านงี้เป็นต้นนะฮะ
อืมอืม
มันก็เป็นอะไรที่เป็นปัญหาเป็นผลต่อคนที่เขา ได้รับผลกระทบเป็นคนซึ่งถูก ศาลวินิจฉัยด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมยังมองว่ากกต.ทำงานช้าเกินไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดถึงเคสอื่นแล้วครับเคสว่าสว138คนนี่ไม่ต้องไปคิดแล้วครับแค่คนเดียว
อืม
อืม
เรื่องง่ายๆเดี๋ยวท่านทำ <laughs> 10 กว่าเดือนเนี่ยกว่าจะยังไม่เสร็จเนี่ยกับปีเสร็จแล้วเนี่ย1ปี 12 เดือนแล้วเนี่ยถึงจะเสร็จนะครับก็
เออ อ๋อ โอ้โห
อืม
เลยต้องวิจารณ์นิดหนึ่งครับว่าอันนี้เนี่ยใช้เวลามากเกินไปนะครับ
โอ้โห ครับ ครับ
วันนี้เพิ่งออกข่าวมานี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ออกข่าวกันไปทั่ว แล้วก็ ตีข่าวใหญ่โตเลยบอกว่าจะฟ้องดำเนินคดีอาญาไอ้นั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ
ใช่ครับ ครับ
จะต้องหลังจากที่ศาลฎีกาเขาตัดสินก่อนวินิจฉัยก่อนว่าผิดและอันนั้นค่อยไปดำเนินการเรื่องที่จะไปแจ้งความดำเนินคดีอาญาต้องผ่านอัยการอีกอัยการสั่งฟ้องไม่ฟ้องก็ยังไม่รู้นะครับแต่เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นอะไรที่คืบหน้าไปสักเท่าไหร่ครับ
อืม อืม อืม
อ๋อแปล
เนี่ยอีตาแสวงแกต้องได้รับรางวัล Nobel Prize ทำเรื่อง ที่ยากที่สุดในโลกโดยใช้เวลาปีกว่าเออ
เออ
โอ้โห
ซึ่งณขณะนี้ที่แม้กกตเนี่ยจะมีการชี้ว่าผิดแล้วเนี่ย แต่ กว่าจะส่งศาลซึ่งต้องรอให้ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ถูกไหมคะแปลว่าตอนนี้หมอเกตก็คือยังปฏิบัติ
ยังทำหน้าที่อยู่
อืมนี่ไง
ยังทำหน้าที่อยู่แล้วก็ศาลรับเรื่องเนี่ยอาจจะสั่งให้หยุดหรือไม่หยุดก็ได้
อืม
นะครับแต่สั่งให้หยุดน่าจะดีกว่าเพราะว่าเท่ากับว่าตัวเองจะได้รู้ตัวนะครับว่าจากนี้ไปอย่าเพิ่งรับเงินเดือนนะอย่าง
อืม
อืม
นี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้าว่าศาลไม่ได้สั่งให้หยุดเนี่ยนะก็ไปเรื่อยๆนะทำงานไปเรื่อยๆจ่ายตังค์ลูกน้องไปเรื่อยๆนะฮะผู้ช่วยต่างๆจ่ายไปเรื่อยๆพอถึงเวลาศาลบอกว่าผิดเนี่ยมันย้อนไปตั้งแต่วันแรกที่เป็นสวนะครับเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
อืม อ๋อ
อืม
นะครับ
อืมนี่แหละนะคะ
โอ้เนี่ยเป็นสวสีน้ำเงินด้วยนะครับ เขาบอกสีน้ำอ่านจากหนังสืออย่างเดียวครับ
สีอะไรเราไม่ทราบ <laughs> สีอะไรเราไม่ทราบนะครับ
อ่านจากหนังสืออย่างเดียวไม่ทุกสื่อ
นะฮะ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะเรื่องตรวจสอบคุณสมบัตินั้นเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าในขั้นของการรับสมัครเนี่ยเขาให้เวลาแค่7 วัน
อืม
นะถามไปยังหน่วยงานราชการต่างๆนะฮะว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนมีลักษณะต้องห้ามหรือเปล่าใช่ไหมไอ้นี่พอคนร้องหลังจากที่มีการเลือกกันเสร็จนะฮะก็ไม่รู้ใช้เวลาไงต้อง9
อืม
เดือนกว่าจะได้คำตอบ
อืม อืม
นะครับว่าผิดไม่ผิดนะครับแล้วก็เอาเรื่องซึ่งประเภท เรียกว่าเรื่องสุดท้ายเนี่ยคือเรื่องศาสตราจารย์เรื่องเดียวครับ
อืม
เรื่องของวุฒิการศึกษาเนี่ยยังไม่มีข้อมูลเพียงพอไปเอาผิดเขาได้ความจริงมาถามผมก็ได้นะผมก็จะบอกให้ว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้เอาเรื่องวุฒิการศึกษามาเป็นประเด็นในการพิจารณาเอาเรื่องของศาสตราจารย์อย่างเดียวครับ
อืม อืม เออ อืม
อืมเอ๊ะอย่างวุฒิปลอมหรือไม่ปลอม แต่ว่าการเป็นสวไม่ได้จำกัดวุฒิอยู่แล้วจะส่งผลอะไรไหมคะสมมุติถ้าปลอมก็ถือว่าไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าปลอมผิดครับ <laughs> ถ้าปลอมผิดแต่ถ้า
อ๋อ
อ๋อ
ไม่แจ้งวุฒิคล้ายๆว่าจะแจ้งวุฒิต่ำๆก็ไม่มีใครว่าอะไรซึ่งความจริง
เออ
คุณหมอเกตก็จบแพทยศาสตร์ความจริงเอาวุฒิแค่แพทยศาสตร์ก็เพียงพอไม่ต้องบอกมาปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์ปริญญาเอกรัฐประศาสนศาสตร์จาก
อ๋อ อ่า
California University อย่างเงี้ยนะ
อ่า
อืม
ซึ่งมันไม่มีจริงนะครับซึ่งมัน
อ่า
อืม
ก็ดูเท่นะครับแต่ว่าไม่มีจริงนะครับคนก็ไปพิสูจน์เยอะแยะแล้วนะผมก็ไปดูสถานที่จริงมาแล้วที่แคลิฟอร์เนียนะ
อ๋อ
โอ
ครับมันก็เป็น้ตึกอาคารสำนักงานทั่วๆไปไม่มีแล้วครับหมายแบบนี้นะครับ
อ๋อโอ้อาจารย์ไปดูเองเลยเหรอครับ
นะฮะ นั้น ผมไปมาแล้วครับที่เออร์ไวน์
อ๋อขี่จักรยานไปบ้านนะผมดูในตามเฟซบุ๊กอาจารย์
เปล่าเปล่าครับ
เอ
<laughs>
อ
ผมไปแคลิฟอร์เนียมาประมาณเดือนกว่าไงฮะแล้วผมก็
อ๋อ
อ๋อ
ตระเวนดูตามที่ต่างๆนะครับ
อ๋อ
ไปดูก็เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ
อ๋อ
อันแต่เราก็รู้ตั้งแต่สมัยก่อนหน้านี้แหละครับว่ามันเป็นปัญหานะครับเนื่องจาก คือพูดตามตรงนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของคนที่เขาอยู่ในแวดวงการศึกษาเขาจะรู้ครับว่าในแคลิฟอร์เนียเนี่ยมหาลัยที่เป็นมหาลัยของรัฐเนี่ยเขาจะมี2อันก็คือ University of California นะครับ
อืม
คือ UC
LA
UC Berkeley UCLA
อ่า
นะครับอะไร UCLY ก็แล้วแต่นะฮะอันนี้คือ UC กับการก็คือ Cal State Cal State ก็เป็นคล้ายๆเครือที่อาจจะคล้ายๆราชภัฏทำนองแบบนี้
อืม
อืม
California State University ส่วนคำว่า California University ไม่มีครับ
อ
นะไปถามคนแคลิฟอร์เนียเขาก็จะรู้ว่าไม่มีนะครับ
ืม โอ้มีแปลว่าชัดเจนปลอมชัดเจนนะคะ
อ่า อ่า
อันเนี้ยชัดเจนไปแล้วหนึ่งก็คือเคสคดีของหมอเกต แต่อีกอันหนึ่งที่เราก็เห็นว่าก็ยกกันมาอยู่เรื่อยๆนะคะเรื่องของคุณทักษิณครอบงำหรือไม่เนี่ยแต่ที่เห็นมีข่าวก็คือจ่อๆอยู่เนี่ยก็คือที่คุณทักษิณเรียกให้6พรรคร่วมไปหารือกันที่บ้านจันทร์อันนี้มีข่าวแต่เป็นแค่รายงานข่าวก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะอะไรยังไงกันเมื่อไหร่นี่เดี๋ยวจะมีอีกแล้วนะคะดินเนอร์พรรคร่วม
ครับ
อาจารย์มองยังไงบ้างคะเนี่ย
ครับ ก็สนับสนุนให้ท่านไปครับ นะสนับสนุนให้ท่านไปนะครับนะไปเป็นขวัญกำลังใจไปให้แง่คิดแง่มุมต่างๆแก่พรรคร่วมรัฐบาลและสนับสนุนว่าให้ท่านนั่งหัวโต๊ะนะครับเป็นเหมือนกับเป็นประธานและให้ท่านพูดมากๆนะครับแล้วก็พูดในเชิงสั่งการด้วยยิ่งดี
<laughs> อ่า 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 เออ
นะครับนะให้ทำนู่นให้ทำนี่ทำเลยครับ
เออ
อืม
ไม่มีใครว่าเลยนะครับทำเลยทำเลย
เออเออ
อืมเอ๊ะถ้าเปรียบเทียบกันนะคะอาจารย์ระหว่างเคสกินมาม่าที่บ้านจันเนี่ย กับอันเนี้ยไปดินเนอร์ไม่รู้เขาจะกินอะไรกันบ้างเนี่ยนะคะเหมือนต่างกันยังไงไหมคะอาจารย์คะ
ครับ คือทั้งสองกรณีเนี่ยถ้าปรากฏหลักฐานว่า เป็นการครอบงำพรรคการเมืองคนที่ครอบงำก็ผิดอาญา
อืม
พรรคการเมืองที่ถูกครอบงำรับคำสั่งไปทำก็ถูกยุบพรรคกรรมการบริหารก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
อืม
อันนี้อยู่ในพรบพรรคการเมือง
อืม
ผมเลยบอกว่าพรุ่งนี้ทำเลยครับ
อืม
ไหนท่านนั่งหัวโต๊ะเลยสั่งอย่างเดียวเลยครับ
อืม
นะครับแล้วให้พรรค
อืม
ที่เป็นพรรคร่วมเนี่ยที่เข้าประชุมพวกนี้เนี่ยดินเนอร์ด้วยกันเนี่ยพยักหน้ารับเยอะๆและขอให้ใครมีใครถ่ายคลิปมาสักคนหนึ่ง
อืม อืม
อืม
โอ้โหเอาแล้วกรณีบ้านพิษล่ะครับอาจารย์ครับ
บ้านพิษคงเข้าไปปรึกษาหารือกันอันนั้นเราก็ไม่ทราบรายละเอียด
อ๋อ ครับครับ
นะครับคงจะเป็นการปรึกษาหารือในเชิงราชการ
ครับ อืม
ซึ่งหน่วยราชการเองหรือว่าทางฝ่ายการเมืองคงจะขอความเห็นได้แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบรรยากาศภายในของการประชุมเป็นอย่างไรนะครับ
อืม อืม
นะคือทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับหลักฐาน
อืม
อืม
นะที่จะพิสูจน์นะครับว่าบุคคลดังกล่าวครอบงำพรรคการเมืองหรือไม่นะครับสมมุตินะครับพรุ่งนี้เนี่ยประชุมกันแล้วก็ลง
อืม
มีการลงความเห็นกันนะครับว่าจะเอาใครเป็นรองประธานสภาในตำแหน่งที่ว่างนะครับก็เถียงกันไปเถียงกันมาสมมตินะปรากฏว่าเถียงกันไม่จบคุณทักษิณก็พูดประโยคเดียวเอาในกอนี่แหละทุกคนก็ครับ
อืม อืม
ก็ไม่เป็นไรครับอย่างเงี้ยนะฮะขอหลักฐานนิดเดียวกันนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นครอบงำพรรคการเมืองเลย
อืม อื
อืม
ม
การครอบงำพรรคการเมืองทั้งสองกรณีนี้เนี่ยถ้าโดนเนี่ยโดนกันหมดหรือแค่เฉพาะพรรคเพื่อไทยคะอาจารย์คะ
ทุกพรรคที่ถูกครอบงำครับ
อื
ทุกพรรคที่ถูก
อืม
ม
ครอบงำ
อืม
ก็จะถูกยุบพรรคนะครับแต่ต้องมีหลักฐานเพียงพอนะครับไม่ใช่เพียงแค่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวทุก
อืม
เออ
พรรคครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้
ยกเว้นว่าพรรคนั้นอาจจะ ให้การที่เป็นประโยชน์ ในฐานะที่เป็นพยานทำให้เกิดข้อมูลที่จะใช้ในการตัดสินใจในการวินิจฉัยของทางกกต.นะครับอันนั้นก็จะมีฐานะเป็นพยานได้ครับ
อืมเพราะเลยมีการมองกันนะคะว่าถ้าแบบนั้นเนี่ยก็คงจะไม่มีพรรคไหนที่จะให้การว่าครอบงำเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็จะซวยไปด้วยอะไรแบบนี้ทั้งสองคดีนี้ก็เลยอาจจะยากแบบนี้ไหมคะ
ก็ต้องกันเป็นพยานถ้าหากว่าให้ความร่วมมือในการให้ข้อเท็จจริงพรรคการเมืองดังกล่าวก็ถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นพยานครับการเป็นพยาน
อ๋อ อืม อาจารย์จับจังหวะทางการเมืองของคุณทักษิณช่วงนี้ยังไงบ้างคะนับตั้งแต่เอาละที่คุณอิงโดนเรื่องคลิปก็หายไปอยู่พอสมควรเลยนะคะก่อนที่จะมาออกงานรัวๆเลยตั้งแต่ที่เนชั่นไปงานอสมทไปงานเททอง <chuckles> หลวงพ่อคูณนะคะ
ซอฟต์พาวเวอร์
แบบรัวๆมาหมดจนล่าสุดเนี่ยก็ไปปลดล็อกอะไรต่างๆ แล้วก็เห็นจะมีไปที่แล้วมีไปบ้านพิษแล้วก็มาถึงที่จะไปดินเนอร์อีกอาจารย์มองยังไงบ้างคะ
ก็เวลาท่านเหลือน้อยอ่ะท่านก็ต้องแสดงบทบาทอย่างเต็มที่ครับ
อืม
นะคือถ้าเวลาเหลือเยอะนะฮะก็คงค่อยๆทำก็ได้นะฮะนี่เวลาท่านเหลือไม่เยอะนะท่านก็เลยคิดว่าต้องใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยในการแสดงออกถึงความสามารถต่างๆนะครับให้สังคมเป็นที่ยอมรับนะครับก็ธรรมดานะครับเหมือนกับเราเวลาทำข้อสอบเหลือน้อยเราก็ต้องเร่งเขียน เร่งที่จะระดมความคิดต่างๆออกมาให้มากที่สุดแล้วครับ
อืม ถือเป็นการเปิดตัวการเป็นนายกตัวจริงได้ไหมคะอาจารย์คะ
ผมว่าถ้าทำเช่นนั้นไม่ฉลาด เพราะเท่ากับว่าเป็นการ
อืม
discredit ลูกสาวตัวเองครับว่าลูกสาวตัวเองนั้นไม่มีความสามารถ ความจริงแล้วถ้าจะคิดส่งเสริมลูกสาวนะครับคุณแพทองธารเนี่ยก็จะต้องพยายามให้เธอเนี่ยออกหน้าให้เยอะๆนะครับเป็นคนซึ่งคิดเป็นคนตัดสินใจเป็นคนที่แสดงออกต่อสังคมให้สังคมยอมรับนะครับอันนั้นก็จะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าการแสดงบทบาทแบบนี้เนี่ยคิดอย่างไรแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยไม่ได้เป็นผลดีครับ
อืม ก่อนหน้านี้คุณฮุนไม่ใช่ คุณทักษิณ ได้กล่าวนะคะทำนองว่าคุณฮุนเซนเนี่ยเขาไม่มีจริยธรรมล่าสุดเนี่ยคุณฮุนเซนแกก็ย้อนคืนเหมือนกันนะคะว่าถ้าผมขาดคุณธรรมเนี่ย ทำไมถึงพึ่งมาหมายถึงทำไมถึงมาพึ่งพาเขาตลอด19ปีที่ผ่านมาและก็ยังคงเน้นย้ำเรื่องที่ว่ามีการดูหมิ่นพระมหากษัตริย์อย่างร้ายแรงของคุณทักษิณแต่ก็ยังไม่เปิดอะไรออกมาสักทีอาจารย์วิเคราะห์ยังไงบ้างคะ
คือทั้งสองฝ่ายก็โต้ตอบกันไปมานะ แล้วผมก็ใช้คำว่า action ก็เท่ากับ reaction อ่ะ คือยิ่งคุณออกแรงมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะมีปฏิกิริยาตอบโต้กลับที่แรงมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยก็เชียร์แหละครับ ให้แรงๆเข้าไว้ด้วยกัน
อืม
นะครับ ฝั่งคุณทักษิณก็อย่าเบาเลยครับนะครับ พยายามที่จะพูดไปทางฝั่งนั้นให้เยอะๆ แล้วก็ดูสิครับว่าฝั่งนั้นเขาจะเปิดเผยอะไรออกมาซึ่งการแรงของทั้งสองฝ่ายเนี่ยผมว่าคนไทยก็ได้ประโยชน์นะก็ได้รู้เรื่องราวต่างๆที่เราไม่เคยทราบมาก่อนใช่ไหมเมื่อก่อนไม่เคยเห็นเตียงนอนเนี่ยสีชมพูนี่เขาก็เอาเตียงนอนมาให้ดูนะครับหรือเราไม่เคยรู้นะครับว่าเขาคุยกันเบื้องหลัง uncle กับหลานคุยกันยังไงเขาก็มาเปิดเผยให้เรารู้นะครับว่าโอ้หวานเจี๊ยบขนาดนี้ uncle อยากได้อะไรขอมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแล้วก็ฝ่ายทหารนี่เป็นฝ่ายตรงข้ามเรานะอะไรประมาณนี้นะแม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้ามเรานะคือสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยตราบใดก็ตามถ้าเขาไม่ทะเลาะกันเนี่ยประชาชนคนไทยไม่มีโอกาสได้รู้ดังนั้นก็เชียร์ผมเชียร์คุณทักษิณแรงไปเลยครับ
อืม
และเดี๋ยวเราจะได้รู้เรื่องราวต่างๆจากทางคุณเซนมากขึ้นครับ
โหนี่มาเรื่องนึงก็ยุ่งกันนะครับว่าส่งอาวุธให้เสื้อแดงคราวที่แล้วอ่ะโอ้
เออ
ใช่
เขาบอกให้ไอ้จักรภพเพ็ญเต็มดวงออกมาชี้แจงเลยอ่ะ ว่าเฮ้ยเขาบอกเขาส่งให้แล้วมึงเอาไปไหนวะ
ครับ
อืม
คือถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็แสดงว่าความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองถึงขนาดเป็นความรุนแรงนะครับยิงกันตายนะครับใช้อาวุธสงครามเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยก็ล้วนมีที่มาจากฝ่ายการเมือง
อืม
ที่ต้องการที่จะได้อำนาจทางการเมืองกลับคืนมานะครับผ่านม็อบผ่านการชุมนุมต่างๆอันนี้ก็ถือว่าต้องไป ดูข้อเท็จจริงก็ฟังหูไว้หูก่อนครับอย่าเพิ่งไปคิดว่าจะเป็นจริงทั้งหมด
อืม อืม
อืม พูดถึงเรื่องคลิปของคุณอิงนะคะที่นำมาสู่การเมืองในทุกวันนี้เนี่ย เห็นทางประธานกกตบอกว่าเรื่องนี้น่าจะไม่เข้าในมุมของอาจารย์ในฐานะอดีตกกตมองเรื่องคลิปยังไงบ้างล่ะคะ
ในฝั่งกกตน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับคือถามประธานกกตก็คงจะได้คำตอบทำนองนี้นะครับแต่ว่าประเด็นที่เขาร้องเนี่ยเขาก็จะร้องกับที่ปปช.ใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
ครับ
ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญในการถอดถอนแล้วก็ร้องต่อทางตำรวจนะครับในคดีอาญา
ครับ
กกตผมก็ยังไม่เห็นมุมนะ
อืม
ว่าจะไปเกี่ยวข้องกับกกตในเรื่องไหนนะครับ
อืม
นะเพราะว่ากกตจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นความผิดเกี่ยวกับคุณสมบัติแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของการกระทำผิดของพรรคการเมืองคุณสมบัติก็ต้องเป็นคุณสมบัติเมื่อแรกเข้าไม่ใช่คุณสมบัติณการปฏิบัติงานเข้าใจความหมายไหมฮะ
อืม เข้าใจครับ
คือเหมือนกับว่าถ้าคุณสมัครเป็นสส แล้วคุณหรือเป็นสวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืมอืม
แล้วคุณขาดคุณสมบัติเมื่อแรกเข้า
อืม
ปริญญาปลอมวุฒิการศึกษาปลอมอะไรต่างๆเหล่านี้นะหลอกลวงโฆษณาต่างๆให้เข้าใจผิดอันนั้นเนี่ยกกตเล่นแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติหน้าที่นะครับซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่ขาดจริยธรรมอันนั้นต้องร้องศาลรัฐธรรมนูญครับว่าขาดคุณสมบัติของการเป็นรัฐมนตรี
อืม อืม
อืม เท่าที่อาจารย์ได้ฟังและเท่าที่อาจารย์ดูอะค่ะงานนี้คุณอิงเนี่ยน่าจะรอดยากไหมคะ
ผมได้ให้เขาลาออกตั้งแต่วันแรกแล้วครับ
อืม
ได้ให้เขาลาออกตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนจำได้นะครับเพราะว่าเป็นวันที่ข่าวออกมาวันนั้น
อาจำได้ ครับครับ
นะครับแล้วผมก็พูดผ่านสื่อบางรายการที่มาสัมภาษณ์ผมเนี่ยนะผมก็บอกว่า
ครับ ครับ
นายกควรลาออก นะครับ
อืม
แล้วก็ผมก็ให้สัมภาษณ์ต่อมานะครับบอกว่าการลาออกเนี่ย จะเป็นการที่บอบช้ำต่อตัวเองน้อยที่สุด
อืม
แล้ววันนี้จริงไหม พอไม่ลาออกปั๊บเนี่ยส่งศาลรัฐธรรมนูญนะ
อืม
อ่า
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดนะครับก็ขาดคุณสมบัติของการเป็นรัฐมนตรีมีคำว่าไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีคำว่ามีพฤติกรรมที่ขัดจริยธรรม
อืม
อย่างร้ายแรงติดตัวไปตลอดชีวิต
โอ้โห
บอบช้ำไหมล่ะถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย หรือถ้าปปช.วินิจฉัยนะครับว่าขัดจริยธรรมนะอันนั้นก็ต้องส่งศาลฎีกาศาลฎีกาถ้าศาลฎีกาประทับรับฟ้องต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
ถ้าศาลฎีกาบอกว่าผิดก็ตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง นะฮะ ตลอดไป แล้วก็ตัดสิทธิ์เลือกตั้ง
โอ้โห
ไม่เกิน10 ปีเห็นไหมก็แรง
โอ้โห
หรือถ้าหากว่ากรณีที่ มีการร้องกับทางตำรวจและดำเนินคดีอาญาโอ้อันนั้นเป็นข้อหากบฏเป็นข้อหา
โอ้
อะไรล่ะที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆอันนั้นก็จำคุกตลอดชีวิตประหารชีวิตนะครับ
เพราะ ประหารชีวิตเลย โอ้โห
ซึ่งอันเนี้ยผมถึงบอกว่าถ้าลาออกตั้งแต่วันแรกเนี่ยจะไม่มีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
จะไม่มีคนไปร้องปปช.จะไม่มีคนไปร้องตำรวจถูกไหม
ถูกต้องครับอ่า
นะฮะ ก็คือไม่บอบช้ำเลย
อืม
นะครับแล้วคุณก็เลือกใหม่สิจะเอาใครเข้ามาก็ว่าไปคุณยังมีคุณชัยเกษมอยู่ แต่ลาออกณวันนี้เนี่ยก็ถือว่าบอบช้ำนะแต่น้อยลงกว่าเดิมก็คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย
อืม
เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนี้ถูกจำหน่ายคดีออกไป
อืม
เนื่องจากว่าไม่มีผู้ถูกร้องที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วนะครับก็จะพับเรื่องไปเลยจำหน่ายคดีทิ้งไป
อืม อืม
แต่เรื่องของปปช.ยังอยู่ก็ค่อยไปสู้กันเรื่องของตำรวจยังอยู่ไปสู้อีก10 ปีนะครับอะไร
อื
โอ้โห
แบบนั้น
ม แปลว่ายังสามารถ ไปสู้การเลือกตั้งในครั้งถัดไปได้ใช่ไหมคะแม้ว่าคดีจะยังอยู่ในกระบวนการของปปช.ก็ตาม
คือถ้าปปช.ยังไม่ได้ชี้นะครับซึ่งปปช.เนี่ย ก็คาดว่า อย่างอาจจะอยู่ในขั้นปปช.ประมาณ1 ปี
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปที่ศาลนะครับไปที่ศาลฎีกาซึ่ง
อืม
อืม
คงใช้เวลาไม่นานก็ถือว่าประมาณปีครึ่งจากนี้นะครับ
อืม
ส่วนของศาลรัฐธรรมนูญนี้ก็ประมาณเดือนหน้าแหละครับ ส่วนของคดีอาญาของตำรวจก็สู้กัน3 ศาลแล้วครับสัก10 ปีได้
อืม อืม
อืม สมมุติว่าถ้าคุณอิงลาออกก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย และสมมุติว่ามีการยุบสภาสักปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ย คุณอิงเธอจะสามารถเป็นแคนดิเดตนายกในการเลือกตั้งครั้งถัดไปได้ไหมคะอาจารย์คะ
โดยกฎหมายยังเป็นได้ครับเพราะยังไม่
อืม
อืม
ได้ขาดคุณสมบัติอะไร
อืม
แต่ว่าโดยการเมืองเนี่ย ก็แล้วแต่จะประเมินนะครับว่ายังเป็นสินค้าที่ขายได้หรือไม่
โอ้
นะครับคือเอาชื่อนี้มาแล้วคนยังโอ้โหจะชื่นชมยังจะเลือกอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องของทางพรรคเพื่อไทยต้องประเมินเองแต่ในเชิงทางกฎหมายเนี่ยยังไม่มีข้อห้ามนะครับยังไม่มีข้อห้าม
อ๋อ
หรือถึงแม้ เอาไม่ได้ละเพราะว่าถ้าหากว่ากรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญชี้นะครับว่าขาดคุณสมบัติของการเป็นรัฐมนตรีก็ไม่สามารถเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีได้ครับ
อืม
อาจารย์ครับในความเห็นของอาจารย์เนี่ยนะครับ ทำไมอุ๊งอิ๊งถึงขยายเวลาไปอีก15วันทำให้เราไม่มีนายกไปอีก15วันไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมประเทศอยู่ในระหว่างศึกสงครามมันเสียหายเยอะนะครับอาจารย์ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นล่ะครับ
คือรัฐมนตรีกลาโหมไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วเพราะว่าเธอก็ไม่ได้แต่งตั้งใครเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาขยายเวลาก็ไม่เกี่ยวกัน
ครับครับ ครับ
แต่การขยายเวลาดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ตัวเองเนี่ยมีเวลาในการชี้แจง ขยายเวลามากขึ้นอีก 15 วันนะครับ
อืม อืม อื
ซึ่งก็คืออยู่ในตำแหน่งนานขึ้นนะเพราะนั้นช่วงนี้ก็ไปหาเสียงตามที่ต่างๆได้ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อ
ก็ไปเราต้องไปนอกเวลาราชการนะครับ
เออ
จะไปใช้ทรัพย์สินของทางราชการเพื่อประโยชน์ในการหาเสียงไม่ได้
เออ
นะครับ
เออ
แล้วก็ประธานกกตบอกอย่างนะครับผมบอกประธานกกตอย่างว่าอย่าให้สัมภาษณ์แบบเฉยๆ
เออ
นะฮะวันก่อนคนถามเอ๊ะทำไมคุณอุ๊งอิ๊งไปหาเสียงได้
เออ
อ๋อเขาสามารถเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้ไร้สาระครับนะผมบอกประธานกกตหน่อย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
นะฮะเพราะว่า
ใช่ฮะ
เขาไม่ต้องเป็นผู้ช่วยหาเสียงเขาเป็นหัวหน้าพรรคเขาเข้าไปช่วยหาเสียงได้
อ๋อ <laughs>
เออ โอ้คำตอบที่ถูกใจผมมากผมก็ยังงงเลยครับเป็นหัวหน้าพรรคแล้วทำไมต้องเป็นผู้ช่วยหาเสียงว่ากูก็มึนกับอีตาไอ้อะไรเนี่ยประธานเนี่ยโอ้โหแกเป็นทูตเก่ามั้งเนี่ยดูเบอร์อะไรก็ไม่รู้นะเนี่
อ๋อ
จะอยู่ตั้ง7
ย
ปีแล้วท่านนะฮะรุ่นพี่ผมเนี่ยนะท่านอิทธิพรเนี่ย
เออ เออ เออ
นะฮะอยู่ตั้ง7 ปีแล้วเนี่ยตอบคำถามให้มันถูกนะครับ
เออ
ถามว่าทำไมอุ๊งอิ๊งไปช่วยหาเสียงได้ก็ต้องตอบว่าได้เพราะเขาเป็นหัวหน้าพรรค
เออ เออใช่ฮะ แล้ว
ไม่ต้องไปบอกว่าเขาสามารถเป็นผู้ช่วยหาเสียงอันนี้ไร้สาระมาก
เออ แล้วก็บุคลิกท่านก็ดีนะครับหล่อดีอะไรดีแต่ว่าพอสัมภาษณ์ปั๊บเละเลยเอาฟังคนหลังอย่างเดียวฮะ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 ก็มึงให้คนหลังตอบเลยก็หมดเรื่องไอ้เวรเอ้ย
วันนั้นคนหลังไม่อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ ใช่ใช่ฮะเออ
ต้องมีพรายกระซิบตลอด
เออโอ้โห
ค่ะชัดเจนวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะ
ครับอาจารย์ไม่
ครับยินดีครับ
อาจารย์ไม่ได้ตอนที่อยู่อเมริกาไม่ได้ขี่จักรยานไปหาทรัมป์นะครับแล้วบอกว่าเองจะเอา0%หรือเปล่า
<laughs> ผมมีหมวกแก๊ปเขียนว่าทรัมป์แต่ผมไม่กล้าใส่
อ๋อ
อ๋อ <laughs>
คนนิยมเขาเยอะไหมครับในสหรัฐนะครับ
ไม่ค่อยมีใครนิยมนะครับคือคนบ่นเกี่ยวกับการทำงานของเขาทำให้คนอเมริกาเองก็เดือดร้อนนะครับ
เหรอฮะ อืม
เช่นข้าวของก็จะแพงขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหรือว่าคนก็ยังมีปัญหาเรื่องของการทำงานหางานทำต่างๆนะครับ
อืม อื
นะฮะแต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายดีขึ้นครับอย่างเช่นพวก homeless ต่างๆเนี่ยจะถูกบังคับถูกเรียกว่าย้ายออกไปนะฮะ
ม อืม
จะเรียกว่าจับกุมคุมขังหรือเปล่าไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าบังคับไม่ให้อยู่นะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นการทำให้บ้านเมืองดูสงบมากขึ้นนะครับก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืม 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 ครับครับแล้วก็เขาทะเลาะกับไอ้อีลอนมัสก์ทะเลาะจริงๆไหมครับเห็นว่าเทสลากูไม่เอากับทรัมป์แล้วจริงไหมครับ
เห็นว่าจริงเห็นว่าจริง
อ๋อโอ้
นะครับอาจจะ
เรื่องใหญ่
มีความเห็นที่แตกต่างกันไม่ฟังกันครับ
อืม ครับแหมกราบขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับยินดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
ะ
บสวัสดีครับ
แหมชัดเจนนะคะในหลาย ๆเรื่อง
แต่ถูกใจไอ้เรื่องคุณสมบัติไอ้ หมอเกตแล้วก็ให้สัมภาษณ์ของอีตาบุญกันนะบุญประคองบุญกระพือบุญอะไรก็ไม่รู้ว่าเนี่ยโอ้โหเป็นผู้ช่วย
หมอเกต ค่ะ มีแต่คนมีบุญนะทั้งแสวงบุญมีแล้วก็บุญประคอง
เอ อกกตนี่มีบุญทั้งนั้นเลยนะ
<laughs>
ใช่ใช่กกตนี่มีบุญอย่างเดียวเลยแสวงบุญมีใช่ไหม
เออ ใช่ คนหนึ่งบุญมี
และ
คนหนึ่งบุญประคอง
อ๋อบุญประคองประคองไว้นะแล้วถ้าไม่ประคองอ่ะ
<laughs> ก็จะไม่ไหวก็เลยต้องมีคอยมีพายกระซิบไงคะเพราะต้องคอยประคอง
นี่ก็บุญกระพือ แหม
<laughs> ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทยนะคะ รวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์นั่นก็คือน้ำก้านตองเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งยวดให้กับเราชาว 13 สยามไทย และขอบคุณช่างผมด้วยนะคะ จาก Quilly Beauty นะคะ ไปกันได้อยู่ในปั๊มปตท.ถนนรามอินทรากม.3 นะคะ โทรไปสอบถามกันได้ที่ 0959946262 0959946262 นะคะ
ครับอย่างคุณแอนนี่ทำผมทรงสีกาก๊อปได้ไหมร้านนี้ทำได้ไหม
ต้องไปดูก่อนสีกากอฟเขาทำผมทรงยังไง
อ๋อ
แต่ทำได้ทุกทรงแหละนะคะ
อ๋อ
<laughs> ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ